ในฐานะตัวแทนแห่งดวงจันทร์ ฉันจะลงทัณฑ์แกเอง พลังละอองจันทรา ขจัดวิญญาณร้าย
สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Maindom Anime ครั้งนี้ผมก็จะมารีวิวของสะสมจากอนิเมะเรื่อง Sailor Moon เป็นการ Sailor Moon Twin Wafer ที่แถมมาจากขนมเวเฟอร์ของญี่ปุ่นครับ ตามข้อมูลที่ได้รับมานะครับ ก็จะเป็นการ์ดนะครับที่เปิดตัวเมื่อช่วงเดือนกุมภาของปี 2016 ตัวขนมนะครับก็จะเป็นเวเฟอร์รสช็อกโกแลตครับ แต่ว่าสินค้าชิ้นนี้นะครับเขาขายกันเป็น box set ครับนี่1 box set นะครับก็จะมีมูลค่า 2,100 เยนถ้าเทียบเงินไทยตอนนี้ก็ประมาณสักประมาณ 550 บาท 560 บาทโดยประมาณนะนี่1 box set นะครับก็จะประกอบไปด้วยเวเฟอร์นะครับทั้งหมด 14 ซองครับแต่การ์ดที่ออกมานั้นจะมีทั้งหมด 15 ซอง ซึ่งมันก็เหมือนกับประมาณว่าเขาก็บังคับให้คุณซื้อประมาณ2บล็อกครับก็อาจจะต้องลงทุนประมาณ 1,100 บาท เพื่อที่จะได้การ์ดเวเฟอร์แบบครบชุดนะตัวนี้นะครับก็จะมีความพิเศษอยู่ 2 ประการ การแรกนะครับก็จะเป็นการ์ดที่ทำมาจากวัสดุของพลาสติกแข็งนะครับซึ่งก็จะมีความทนทานประมาณหนึ่งความพิเศษประการที่ 2 ลวดลายเนี่ยที่เอามาใช้เนี่ยก็จะเป็นลายเส้นของเซเลอร์มูนในยุค 90 เรียกอย่างว่าการ์ด Dash Trading Card นะครับซึ่งในรุ่นนั้นน่ะก็จะมีลายการ์ดทั้งหมดประมาณสัก406 ลายนะครับแต่สำหรับงานตัวนี้ก็จะหยิบลายมาทั้งหมด 15 ลายจากชุดนั้นนะคัดลายที่สวยๆออกมาทำเป็นการ์ดเวเฟอร์ชุดนี้แต่จริงๆแล้วโดยปัจจุบันเนี่ยการ์ดชุดนี้ก็จะมีทำออกมาทั้งหมด 2 ชุดนะครับนี่ผมจะนำมารีวิวกันในชุดที่ 1 ก่อน มากันที่ใบแรกนะครับก็จะเป็นลายการ์ดในช่วงของภาคแรกครับผมก็จะเป็นลายของอุซงิแล้วก็ลูน่าครับข้างก็จะมีความหนาๆหน่อยนะครับส่วนลายด้านหลังนะครับเราก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณแบบข้อมูลตัวละครนะซึ่งผมก็อ่านไม่ออกครับไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร ไปกันที่ลายที่2นะครับลายที่2ก็จะเป็นลายโฮโลแกรมหรือว่าคนไทยก็จะเรียกว่าเลเซอร์นะครับอันนี้จะเป็นลายเลเซอร์ก็จะเป็นลายเซเลอร์มูนกับลูน่าด้านหลังก็จะเป็นรูปดวงจันทร์นะครับก็จะมีความวิบวับวิบวับนะครับสังเกตตรงด้านล่างอีกครับก็จะเป็นงานที่ออกมาในช่วงรอบ 20 ปีเซเลอร์มูนก็มีสัญลักษณ์ 20 ปีตรงนี้อยู่ก็จะเป็นลายของสี่สาวที่ปรากฏตัวมาในภาคแรกครับจะประกอบไปด้วยด้านบนนะครับก็จะเป็นจูปิเตอร์มาเซเลอร์มูนแล้วก็เซเลอร์เมอร์คิวรีนะครับโดยใบนี้นะครับผมก็จะมีใบเปรียบเทียบให้เห็นครับว่าจริงๆแล้วผลงานนี้มันออกมาจากงานปี 90 จริงๆไปด้านซ้ายคือพลาสติกด้านขวาเนี่ยก็คือ การ์ดกระดาษนะครับนะการ์ดกระดาษก็จะอารมณ์ประมาณงอได้ง่ายๆหน่อยส่วนพลาสติกก็จะงอไม่ได้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นลายอารมณ์ประมาณนี้ครับตรงนี้ไม่ทราบมันจะเป็น บทพูดหรือเนื้อเพลงหรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันลายที่4นี้ก็จะเป็นลายนี่เป็นเหมือนสะท้อนกระจกระหว่างอุซงิและในร่างเซเลอร์มูนนะครับ ด้านหลังจะแตกต่างจากใบที่ผ่านๆมานิดนึงก็จะเป็นลายของหน้ากากทักซิโด คนที่ยืนอยู่ตรงนี้น่าจะเป็นเซเลอร์มูนในร่างของเซเลนิตี้ซึ่งเป็นร่างของอดีตชาติ สำหรับลายที่5นะครับก็จะมีตัวละครเพิ่มขึ้นมา2ตัวนะครับจากใบก่อนหน้านี้ตัวนี้วีนัสกับอันเทมิสเพิ่มเข้ามานะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นลายแบบนี้ครับจะมีชื่อด้านบนปรากฏอยู่นะก็จะบอกว่าเนี่ยห้องนี้คือเซเลอร์มูนเซเลอร์เมอร์คิวรี มาจูปิเตอร์แล้วก็วีนัสก็อารมณ์ประมาณนี้เป็น แก๊งเซเลอร์มูนในลักษณะของจิบิน่ารักน่ารักนะครับส่วนด้านหลังครับก็จะเป็นรูปประมาณนี้ครับด้านบนนี้นะครับถ้าให้เดานะก็น่าจะเป็นประมาณแบบอารมณ์ประมาณเนื้อเพลงหรือแบบที่7อันนี้หลุดจากแก๊งนางเอกมาที่แก๊งนางร้ายบ้างก็จะเป็นเหล่าปีศาจซึ่งผมก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนเดิมเช่นกัน ด้านหลังก็จะเป็นลายกับ ใบที่3นะใบที่3ที่จะไปรีวิวเมื่อสักครู่นี้นะมากันที่ลายที่8นะครับหลุดจากนางเอกแล้วก็หลุดจากนางร้ายไปที่พระเอกแล้วก็ลูกสาว ตัวนี้ก็คือมาโมรุแล้วก็จีบีมูนนะภาพอารมณ์ประมาณหยอกล้อกันเล่นโดยใบนี้นะครับก็จะเป็นลวดลายที่เข้าสู่ภาค R ละจากใบแรกใบที่1ใบที่2ใบที่3จะเป็นลายของภาคปกตินะครับภาค1อันนี้ก็จะเป็นเริ่มเป็นภาค R แล้วด้านหลังก็เหมือนกับใบที่ผ่านๆมา มากันที่ใบที่9ที่10นะครับอันนี้ขอโชว์พร้อมกัน2ใบเพราะว่ามันเป็นใบเลเซอร์ครับเป็นใบโฮโลแกรมที่ออกมาคู่กันสังเกตไหมครับด้านล่างเนี่ยลักษณะของกราฟิกเนี่ยจะแตกต่างไปจาก ใบที่ผ่านๆมากราฟิกเนี่ยจะแตกต่างกันเห็นไหมครับอารมณ์ตรงนี้ก็จะมีวงตรงนี้ เป็นลักษณะของ Serenity แล้วก็มีดวงจันทร์อยู่ส่วนด้านหลังของแต่ละใบนะครับก็จะเป็นข้อมูลตัวละครและออกแบบบล็อกกราฟิกมาประมาณนี้อย่างตัว Sailor Mercury เนี่ยก็จะระบุว่ากรุ๊ปเลือด A นะแล้วก็ Sailor Mars ก็กรุ๊ปเลือด AB Sailor Jupiter ก็ กรุ๊ปเลือด O วีนัสกรุ๊ปเลือด B ใครชอบตัวละครตัวไหนนะครับก็ ไปดูว่าตัวเองกรุ๊ปเลือดตรงเขาหรือเปล่านะ ผ่านไป10ลายแล้วมาที่ลายที่11ครับมาเดียวๆเลยครับกับ ลายของ GB Moon นะครับน่ารักสดใสส่วนด้านหลังนะ่ะก็จะเป็นข้อมูลตัวละครของ GB Moon นะต่อกันที่ลายที่12ครับก็จะเป็น การ์ดนะพลาสติกแข็งในลักษณะของการ์ดเลเซอร์ในชุดว่ายน้ำก็จะครบ5สาวเลยนะครับด้านหลังก็จะเหมือนกับใบที่มันผ่านมามาที่ลายที่13เป็นลายเรื่องราวในอดีตชาตินะครับของเซเลอร์มูนก็จะเป็นยุคของเจ้าหญิงแห่งดวงจันทร์เซเลนตี้กับ เอนเดเมียนเจ้าชายแห่งโลกมนุษย์นี่ครับส่วนด้านหลังก็ประมาณนี้ เข้าสู่ช่วงใบที่ 14 แล้วนะครับ ใบที่ 14 ก็จะเป็นลายสีสาวนะครับ แต่แล้วตัวใบนี้ก็จะเป็นการ์ดเลเซอร์ เป็นการ์ดโฮโลแกรมด้วยเช่นกันนะก็ประมาณนี้ มากันที่การ์ดใบสุดท้ายของรุ่นนะครับ เดากันซิว่าจะเป็นการ์ดลายอะไรนะเลยก็เลยละกันก็จะเป็นการ์ดลายของ Serenity ครับผมกับ จิบิมูนนะก็คุณแม่กับคุณลูกก็เข้าสู่อ้อมกอดกัน การ์ดใบนี้ถือว่าสวยมากนะดูเด็เวลาสะท้อนแสงวิบวับวิบวับวิบวับเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับการรีวิวการ์ดเวเฟอร์พลาสติกขังของ Sailor Moon ผลงานเมื่อปี 2016 ที่ผ่านมา ซึ่งมีทั้งหมด 15 ลาย ก็จะแบ่งเป็นการ์ดปกติทั้งหมด 8 ลาย แล้วก็มีการ์ดโฮโลแกรมหรือการ์ดเลเซอร์ทั้งหมด 7 ลาย และสำหรับคนที่อยากจะดูการ์ดเวเฟอร์ชุดที่ 2 นะครับใน EP หน้าผมก็จะนำมารีวิวกันให้ ถ้าใครอยากจะรับชมและไม่พลาดการติดตาม ก็ขออนุญาตรบกวนให้ทุกคนช่วยกด Subscribe และกดติดตามกันด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ
ในฐานะตัวแทนแห่งดวงจันทร์ ฉันจะลงทัณฑ์แกเอง พลังละอองจันทราขจัดวิญญาณร้าย